พ่อตัวอยากกินลูกพร้าวอ่ะ อยากกินลูกพร้าว
เอาลูกเอา
จัดไปลูก
ลูกขอมาจัดให้ได้ไม่เคยขัด อยากกินพร้าวลูกบ่าวพอแค่คนเดียว แคบยุ่นเกี้ยวขึ้นต้นพร้าวอย่างเร็วเว้ย พร้าวน้ำหอมต้นไม่ได้สูงมากขึ้นแป๊บเดียวก็ได้กินเลยครับ โต้ก็ยืนรออยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวลองซับกินเล่บนต้นสักหน่วยครับว่าหวานไหม ใช่เกียวซับนี่ซับยากมากเลยครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถครับ
หวาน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 
กินบนต้นนี้ได้ทั้งรสชาติได้ทั้งบรรยากาศครับฟินในฟินเลยครับ โต้ไม่ยอมโต้ว่าโต้กินบนต้นกัน
หวาน
เปลือกเปล่าซับเซ็ตอย่าเพิ่งทิ้งครับเอาไปส่งชิงโชคครับ
ไม่ใช่แล้วพ่อ
<laughs> เอามาทำช้อนตักเปล่าให้ลูกบ่าวกินกับพลัดกันลูกค้ำพอค้ำครับกินเสร็จนึกออกตามโต้ว่าส่วนไก่ครับ
โต้นี่เล่งก็เล่งส่วนไม่เต้าไม้นี่ลูก
ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวจะเอามาเลยลูกไปวิ่ง
ไปลูกวิ่ง
วิ่งเร็ว ลืมเปล่าเอาเปล่ากัน
จะไหนอันนี้
ลืม เอาเกี้ยวลาว